สวัสดีครับ นี่คือ Football Legacy TH ช่องข่าวฟุตบอลที่รวมทุกเรื่องเด่นในวงการลูกหนัง ไว้ที่นี่ที่เดียวอัปเดตทุกวันเพื่อคอบอลตัวจริง มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอล ออกมาเตือนลิเวอร์พูลว่า การรักษาตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องยาก พร้อมเชื่อมั่นว่าทีมปืนใหญ่สามารถไล่ตามห่างเก้าแต้มได้ เราเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนการรักษาฟอร์มให้ได้สิบเดือนเป็นเรื่องยากมาก อาร์เตต้ากล่าว บางทีคุณคิดว่าคุณมีมันแล้ว แต่วันหนึ่งมันก็พังทลายอาจเป็นเพราะผลการแข่งขัน การบาดเจ็บหรือการตัดสินใจต่างๆ อาร์เซนอลมีโปรแกรมเยือนเวสต์แฮมในวันเสาร์นี้ โดยหากชนะจะตามหลังจ่าฝูงเพียงหกแต้ม ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ อาร์เน่สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเองก็เตือนไม่ให้ประมาท โดยยกตัวอย่างอาร์เซนอลที่เคยนำแปดแต้มเมื่อสองฤดูกาลที่แล้ว แต่สุดท้ายแมนซิตี้ก็แซงคว้าแชมป์ไปครอง ด้านอาร์เตต้ายังกล่าวถึงแมนซิตี้ที่ไร้ชัยหกนัดติดว่า แม้จะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่พวกเขาสมควรชนะทุกเกม ถ้าดูจากสถิติพวกเขาเล่นดีกว่าคู่แข่งเสมอ Football Legacy TH ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ